ตำนานปื้นเมืองเมืองยอง ตอนที่ 2 ข้อบอกเตือน ปฐมาโหที ตำนานปื้นเมืองเมืองยอง มีอยู่หลายโจหลายสมัย อันนี้เป๋นส่วนนึ่งอิดอ่อนนึ่งเบาดายแหละ ปี้น้องตังหลายก้อยหาศึกษากั๋นตวยหลายๆ ตี้พ่องข่อย ขอยินดีขอบคุณข้อมูลจากตำราเก่า เมืองเจียงแสน เมืองสิบสองปันนา เมืองเจียงตุง และของเมืองยอง ขอยินดีขอบคุณผู้รวบรวมข้อมูล ปี้หนานมหาแดง ฮ้องว่าจายดาวใหม่เมืองยอง โตข่อยนำมาเผยแผ่ เปื้อหื้อเป๋นก๋านศึกษาประวัติบ้านเมืองเฮา หื้อลูกหลานได้ฮู้แล เฮามาฟังกั๋นต่อตำนานปื้นเมืองเมืองยองตอนตี้ 2 ต่อจากตอนตี้ 1 ข่อยเนาะ โจกั๋นฟังต่อไปข่อย หื้อต้าวงามปกครองบ้านเมืองแตนปอ ปกครองเมืองมหิยังกะรัณทบุรีสืบต่อไปก็มีแล ดังต้าวงามนี้ มีองคลักษณะงาม มีใจ๋กล้าหาญ ชำนาญด้วยก๋านศึก หมอปกป้องบ้านเมือง เต้าว่ามักกิ๋นเหล้า กันว่าเมาเหล้ามานี่ บ่ฮู้ว่าเป๋นลูกใผเมใผ แอ่วเต็กกอดเต็กกั้นนางญิงตังหลาย เอาเมหลายกุนก็มีแล เมื่อพญามังละและต้าวลู สองปี้น้องต๋ายไป บ่ปอหึงสักเต้าใด ตี้เมืองเขมร ฮ้องว่ากัมพูชาปัจจุบัน อาณาจักรขอม ก็มีศึกเกิดขึ้นในเมืองของเขา เขาตึกรบกั๋นแถ่งแถม เจ้ากษัตริย์เมืองกัมพูชา อาณาจักรขอม ก็มีลิกสูงขึ้นมาฮ้องเอาหมู่ศึกหลวงตมิละอันมีอยู่เมืองหิรัญญานครเงินยาง และเมืองมหิยังกะรัณทบุรี หื้อลุงไปเติมจอยตี้เมืองเก่าแห่งเจ้ากษัตริย์กัมพูชา หื้อปุ้นจากศึกอันอยู่ใต้อำนาจต๋ามเมืองต่างๆ ก็ลุงไปเติมจอยกั๋นตึกฮบปายเมืองใต้ เหลือไว้บ่ปอหลายก็มีแล ดังเจ้าสุนันทกุมารอันอยู่เวียงเจียงจ้าง ได้ขุดหนองหลวงไว้ลูกนึ่ง ปี๋ใดนึ่งเตื้อก็ได้ขางหนองเอาป๋า แจกแบ่งหื้อหมู่บริวารตังหลาย ตุกหลังคาเรือนเสียแล้ว ก็เฮ็ดปางกิ๋นปางม่วน ไปเซิญปางเอาต้าวงามเป๋นเก๊าโหศึกเจ็ดตับเจ็ดเวง มาหลิ้นม่วนกิ๋นป๋าเลี้ยงกั๋นตุ๊กปี๋ก็มีแล ในปี๋พุทธศักราช 1474 โต ตรงกับปี๋คริสตศักราช 931 เจ้าสุนันทกุมารก็ได้ขางหนองเหมือนดังเฮ็ดมาตุ๊กๆ ปี๋ ก็ได้ไปเซิญปางเอาต้าวงามเป๋นเก๊าโหศึกเจ็ดตับ มากิ๋นม่วนจอมกั๋น ในเตื้อนี้ต้าวงามก็ได้กิ๋นเหล้าหลายปูนไป จ๋นปอลืมสติ ตั้งตุนปอบ่ได้ ก็ไปไล่จับเต็กกอดหมู่นางญิงหนุ่มตังหลาย อันเป๋นลูกเป๋นเมเก๊าโหศึก ตังหลายและลูกเมป้ายเจ้าสุนันทกุมาร หมู่นางญิงตังหลายก็โจนกั๋นแล่นแตกฝูง เกียวหม้อเกิดขึ้นเป๋นโกลาหล จ๋นป้อเอาไม้ค้อนหอกดาบบุบกั๋นฟันกั๋นก็มีแล ยามนั้นยังมีเก๊าโหเสิกป้ายต้าวงาม จื้อต้าวอึม ก็ฮ้องเอาหมู่บริวารเข้าไปแกดแขแห่กั้ง ตี้ก๋านเกิดขึ้นวุ่นวายนั้น ก็หยุดยั้งเซาไปก็มีแล ดังต้าวงามได้เมาเหล้าปู้นตี้ไป เมื่อฮู้โตมาก็มีความละอายหมู่บริวารตังหลาย ก็เมาออกปางกิ๋นเลี้ยงกั๋นนั้น ก็เข้าเถินไปตางหนวันตก ก็ไปประหลาดต้าวตกฝั่งน้ำ ตี้ใก้สบห้วยหิน หลับต๋ายแจ้น้ำ ได้ต๋ายไปเสตี้สบห้วยหั้น ลุนมาโลดเป๋นผีเมือง รักษาเมืองยอง หรือเมืองมหิยังกะรัณฑบุรี ตราบถึงปัจจุบันนี้ฮ้องว่าต้าวพญางาม เมื่อต้าวงามเสี้ยงกำต๋ายไปเสียแล้ว เมืองมหิยังกะรัณฑบุรี หาเจ้าจักปกครองบ่มี จักเลือกเอาป้ายเสิกตมิละตังเจ็ดตับ ก็หาผู้จักสมควรเป๋นเจ้าผู้ปกครองเมือง ก็เลือกหาบ่ได้สักกุน เพราะว่าเก๊าโหเสิกหลวงผู้ใหญ่กุนหลวงก็ได้ลุงไปเติมจอยตึกฮบเขตแดนเมืองกัมพูชาเขาซ้ำ กุนเสิกตมิละเจ็ดตับและหมู่ป้ายเจ้าสุนันทกุมารก็มาปรึกษาหารือกั๋น ตกลงเข้าใจ๋เหมือนกั๋น ก็มาคัดเลือกเอาเจ้าสุนันทกุมารเป๋นเจ้าปกครองเมืองมหิยังกะรัณฑบุรี อุสราชาภิเษกเป๋นเจ้าสวยเมืองในปี๋พุทธศักราช 1474 ตรงกับปี๋คริสตศักราช 931 จุลศักราช 2096 เดือน 8 ขึ้นได้ 15 ค่ำ วันนั้นแล ดังเจ้าเจ้งหง เจ้าคำแดงเตป ป้อเจ้าสุนันทกุมารฮู้ว่าลูกจายของตุนได้เป๋นเจ้าปกครองเมืองมหิยังกะรัณฑบุรี หรือว่าเมืองยอง ก็มีใจ๋จุ่มจื้นยินดี ก็โจนเอาหมู่ขุนหมู่นายและเสนาอามาตย์กับหมู่บริวารนับหลายปันกุน ก็โจนกั๋นมาเมืองมหิยังกะรัณฑบุรี ก็มาอุสราชาภิเษกเจ้าสุนันทกุมารได้ตั้งจื้อยกนามศักดิ์ยศศักดิ์ขึ้นเป๋นเจ้าสุนันทจนะศัตรู ภุมินริตะธิปติมหาราชาว่าอั้นแล เมืองมหิยังกะรัณฑบุรีก็มาเปลี่ยนจื้อใหม่ว่าเป๋นเมืองยอง รัฐบุรี ตั้งแต่นั้นสืบมา จึงได้จื้อว่าเมืองยองตราบถึงกาลบัดนี้แล เจ้าคำแดงเตบก็มาลำปึงแลงหันลูกจายได้ปิ้นเจ้าสวยเมืองแล้ว ก็โกหมู่เสิกตมิละมากระตำร้ายหื้อลูกของตุน ก็เลิกเอากุนกล้าหาญหลายปันกุน หื้ออยู่เฝ้าแหนเจ้าสุนันทะจนะศัตรูได้เสียดีแล้ว ก็โจนเอาหมู่บริวารปอกไปเมืองเจงหงแห่งตุนก็มีแล เจ้าสุนันทะจนะศัตรูได้ปิ้นเจ้าสวยเมืองยองแล้ว ก็ยังได้ตกอยู่ใต้อำนาจเสิกตมิละเขาอยู่แล ก็ยังได้เฮ็ดนาเอาข้าวสารสวยถวายหื้อเสิกตมิละตี้เวียงจอมยองอยู่ทุกๆปีเบาขาดนั่นแหละ เจ้าก็ใจ๊กุนลักไปผ่อต้องลี้ปุนกุนเสิกตมิละอันมีอยู่ตี้เมืองหิรัญญนครเงินยาง และในเมืองยองตั้งเจ็ดตับนั้นก็ฮู้ว่า บ่าแฮงข้าเสิกตมิละเบาปอมีหลาย เจ้าก็ลักขึ้นไปหาป้อเจ้าเจ้งหงเจ้าคำแดงเตบ ก็ไปปรึกษาหารือกับป้อเจ้าว่า เฮาจักสมควรเฮ็ดหื้อตมิละเขาจิบหายไปนี่ ก็สมควรตึกฮบเขาลีบๆ นี่แหละ สองป้อลูกตกลงกันว่า สมควรไปตัดเก๊าได้แล้ว ก้อยมาเผี้ยวตางปาย จึงสมควรสองป้อลูกเข้าไปตัดเสียแล้ว ก็มาคัดเลือกเอากุนใจ๋กล้าหาญ จะนานด้วยก๋านเสิก ตังเมืองยองและเจียงหง ก็คัดเลือกเอาได้กุนหาญ 1,500 กุน เอาเจ้าปังกะราชและเจ้าพุม สองป้อลูกเป๋นผู้อ่อนโห เก๊าโหศึกเจียงหงเมืองยอง ก็โจนกั๋นลุงไปต๋ามลำน้ำแม่ของ ดับวันเขียวคืน ลุงไปก็ไปแผวเมืองหิรัญญานครเงินยาง แผวยามก๋างคืนก็เข้าไปแวดล้อมเวียงหลวงไว้ ก๋างคืนจักใก้แจ้งเข้าตึกรบฟันปายเสิกตมิละ เจ้าวอมังจินเขาเบาตันฮู้โต ก็โจนกั๋นแตกหนีแล่นปายต๋ามโลงน้ำแม่ของ เข้าไปลี้อยู่เมืองเซา ปัจจุบันเวียงหลวงพระบาง ประเทศลาว เสเสี้ยงก็มีแล เจ้าเจียงหง เจ้าคำแดงเตบ และเจ้าสุนันทจนะศัตรู สองป้อลูก อันกึ๊ดอยู่เมืองยองได้ฮู้ว่า เจ้าปังกราชและเจ้าพรหมได้อ่อนโหหมู่บริวารกุนเสิกเข้าไปตึกฮบเอาข้าเสิกตี้เมืองหิรัญญานครเงินยาง ปายตมิละได้แล่นหนีปายเสี้ยงแล้ว สองป้อลูกก็โจนเอาหมู่กุนเสิก ลุกจากเมืองยองลุงมาแผวเมืองหิรัญญานครเงินยาง ก็ได้ฮ้องเอาเจ้า ปังกราชและเจ้าพุ่มสองปอลูกมาแล้ว เขาเจ้าก็เล่าบอกแหน อันได้จนะผาแป้ศึกตมิละ หื้อเจ้าเจียงฮงได้ฮู้จูผาก๋านก็มีแล เจ้าคำแดงเตบก็มาอุสราชาภิเษกหื้อเจ้าพุ่มขึ้นเป๋นเจ้าสวยเมืองหิรัญยนครเงินยางหรือเมืองเจียงแสน เขตสุวรรณโคมคำแล้ว ปัจจุบันเมืองไทยฮ้องว่าเจ้าพุ่ม ก็มาเปลี่ยนจื้อเมืองใหม่ว่าเมืองศรีเจียงแสน เขตเมืองโยนกบุรี จึงได้ฮ้องสืบกั๋นมาว่าเมืองเจียงแสน เขตเมืองโยนกตราบถึงกาละบัดนี้แล ข้าศึกตมิละได้แล่นปายออกเมืองเจียงแสนไปนั้น แม่นปีพุทธศักราช 1476 ดังเจ้าพุ่ม เจ้าแห่งเมืองสิบสองปันนา ไตลื้ออันได้มาปกครองเจียงแสน วายหลังมา ตังไทยได้ฮ้องว่าพระเจ้าพุ่มมหาราช เป๋นปีคริสตศักราช 933 นั่นแหละ ดังเจ้าคำแดงเตบและเจ้าสุนันทจนะศัตรู สองปอลูกได้จนะผาแป้ข้าศึกตมิละเมืองเจียงแสนแล้ว ก็มีใจ๋จุ่มจื้นยินดีว่าจักปุ้นจากอันเป๋นขี้ข้าตมิละ ก็มีปีติโสมนัสสะเกิดขึ้น สองปอลูกหาตี้สุดบ่มีว่านั้นแหละ ข้าศึกอันมีอยู่เมืองยองเจ็ดตับ เขาก็ฮู้ว่าเจ้าเจียงฮงและเจ้าเมืองยองสองปอลูกได้ลงไปตึกฮบเก๊าเสิกหลวง เจ้าวอมังจิน ตี้เมืองเจียงแสน ได้แตกแล่นหนีปายไปตั้งเสี้ยง เขาก็โก๋เจ้าสุนันทจนะศัตรูปอกขึ้นมาตึกฮบข้าแถม ก็ได้โจนกั๋นแล่นปายแตกหนีตึงเจ็ดตับ แล่นออกไปตางเจียงกุม ก็ข้ามแม่น้ำของไปอยู่เขตประเทศลาวตึงเสี้ยงก็มีแล ยังเกิดข้างข้าตมิละ อันมีตี้ตับเวียงจอมตาน 10 ครอบครัว เขาเบาแล่นปายจอมเปิ้น เขาขออยู่ใต้อำนาจเจ้าสุนันทจนะศัตรู เจ้าอนุญาตหื้อเขาอยู่เฮ็ดกิ๋นปลูกแป๋งตี้นั่น ตมิละอันอยู่เวียงจอมตาน 10 ครอบครัวนั้น ก็เป๋นดอยบ้านป่าหก อันอยู่เวียงเพียวสองครอบครัวก็เป๋นดอยบ้านอึม ตราบถึงในกาละบัดนี้แล เจ้าสุนันทจนะศัตรูได้เป๋นเจ้าสวยเมืองได้ประมาณ 2 ปี ได้รวบรวมกับป้อเจ้าเจียงฮง ได้จนะผาแป้แก่ข้าศึกตมิละ ได้ปุ้นจากขี้ข้าเขาเสียแล้ว เบาได้เอาข้าวสารปันหาบส่งถวายเก๊าเสิกอันอยู่ตับเวียงจอมยอง เจ้าเจียงฮงก็บ่ได้เอาดอกไม้เงินดอกไม้คำลงไปคารวะตี้เมืองหิรัญยนครเงินยาง ได้ปุ้นมา ได้ปุ้นจาก อันเป๋นขี้ข้าตมิละศึกกลอม ได้ตกอยู่ใต้อำนาจเป๋นขี้ข้าหึงนานได้ 12 ปีก็มีแล ก็ได้อยู่สุขสำราญใจ๋อยู่ปกครองเมืองยอง รัฐบุรี ก็มีจื่อเสียงปรากฏลือซาจอดไปแผวต่างบ้านต่างเมือง เปิ้นก็ได้เข้ามาปึงขาย ก๊าขาย และเข้ามาปึงสุมปานเจ้าสุนันทจนะศัตรู เมืองยอง รัฐบุรี มีเมืองวะเจียงขาง เมืองแหะ เมืองขัน เมืองนำ เมืองสอ เมืองอุ่น เมืองฐาน เมืองฝัน เจียงกุม เจียงลาบ เมืองยู้ เมืองหลวย เมืองปะแลว เมืองโก เมืองลิน เจียงแข็ง เมืองพะยาก เมืองกาย เมืองงอม เมืองตินลังสาด เมืองตังหลายฝูงนี้ ก็ได้อยู่ใต้อำนาจเมืองยองเสี้ยงแล ดังเจ้าคำแดงเตบ เจ้าเจียงฮุง ก็มาลำปึงถึงลูกจาย อันได้ชนะผาแป๊ตมิละเขาเสียแล้ว เจ้าก็มีใจ๋ใค่หื้อเมืองยองและเจียงฮุงหื้อเป๋นสักขีมั่นแก่นกุ้งทุน ยืนยาวไว้กับสองเมืองนั้น ก็หื้อข้าไพร่บ้านกุนเมืองเจียงฮุง เปิดแป๋งนาใหม่ ก็ขุดเอาน้ำห่าแป๋งเหมืองมาใส่นาโลงยาว มีอยู่ 120 วา เฮ็ดนาปลูกข้าว เอาใส่เล้าไว้ กันว่าเจ้าสุนันทจนะศัตรูมาเจียงฮุง มาสุมมาคารวะป้อแม่ หื้อเอาข้าวในนานี้ หื้อเอาเจ้าสุนันทจนะศัตรูและหมู่บริวารได้กิ๋นต๋ามใจ๋ว่าอั้นก็มีแล ดังนาใหม่นี้จึงได้จื้อว่านายอง น้ำเหมืองก็จึงเรียกว่าน้ำเหมืองนายองตราบถึงกาละบัดนี้แล เจ้าสุนันทจนะศัตรูได้เป๋นเจ้าสวยเมืองหึงนานได้ 27 ปี๋ ก็ได้เสี้ยงก๋ามไป ในปี๋พุทธศักราช 1503 ตรงกับปี๋คริสตศักราช 960 ก็มีแล ดังตั้งเอาเจ้าสุนันทจนะศัตรูเสี้ยงก๋ามไปแล้วได้อยู่เจ็ดจินโจเจ้า จึงมาถึงโจเจ้านาราสุราจา นางเตวีจื้อนางยสสิดา มีราชบุตราผู้นึ่งจื้อเจ้าสุลังกาวุติกุมาร ก็ได้เป๋นเจ้าอยู่สวยเมืองปกครองบ้านเมืองยองยามนั้นสืบมาจาแล โตข้าโตข้อยได้อ่านมาถึงหมอกอี้ก็ขอยั้งขอเซาแต่เพียงเต้านี้เหียก่อน เปื้อว่าประวัติศาสตร์ตำนานปื้นเมืองของเฮานั้นมีหลายยุค หลายสมัย หลายโจกุล แล้วก็ขอปี้น้องตังหลายไปศึกษาจากหลายตำนาน หลายตี้ หลายตำรา ตำนาน หลายตี้หลายตางตวยเนาะ ถ้าวันหน้าโตข้าโตข้อยมีเวล่ำเวลามา ก็ได้เสาะหาเอาตำนานเมืองยองหลายๆ สมัยหลายยุค มาเล่าแหนเล่าสู่กั๋นฟัง เพื่อเป๋นก๋านศึกษาแก่ลูกหลานและปี้น้องจาวไตลื้อเฮาตังหลาย ได้ฮู้ข่าวบ้านข่าวเมือง ประวัติศาสตร์ เป๋นก๋านศึกษาประวัติเจื้อจาติของจาวไตเฮา ผู้ข้าผู้ข้อยขอจบปับหนังสือตำนานปื้นเมืองเมืองยองไว้แต่เต้านี้ก่อนแล ขอยินดีปี้น้องตังหลาย ขออยู่ดีกินหวานกู้ก่อกู้กุน ยินดีหลายๆ ข้อย